2 โมง 2 โมง 5 นาที <laughs> ฮะ2 โมง 5 นาที มีอะไรไหม
มีพระคุณเจ้าท่านใดจะถามข้อธรรมหลวงปู่ไหมเจ้าคะ เล็กแม่จ๋าเล็กไปเปิดไฟให้พี่โมหน่อย
10 นาที
เล็ก
10 นาที
ไปเปิดไฟให้พี่ มีไหมเจ้าคะ โยมจะได้เอาไม้ให้พระคุณเจ้า มีปัญหาจะถามข้อธรรม หลวงปู่ไหมเจ้าคะ
เอาไปทำซะก่อนเอาไปทำ ใครได้ตั้งใจฟังตลอด ไม่ได้ส่งไม่ได้หลับไม่ได้นุดไม่ได้นี้ เป็นการอัดมันไว้ <laughs> บังคับมันไว้
มีใคร สงสัย
อืม
ไม่มีและกับผมขอโอกาสขอเป็นตัวแทนกราบเรียนถามหลวงปู่ครับ จะทำเช่นไรเรียกว่า บรรพชาอุปสมบท ถวายแด่ถวายเป็นพระราชกุศลครับ พุทตัวการพุทตัว
อ้าวมันไม่ดังแล้วนี่ฮะ ไม่ดังแล้ว ก็ปิดแล้วเนี่ย <coughs> เนี่ยไฟออกอยู่แต่ว่ามันไม่ดัง <coughs> อุปชาท่านก็สอนมาแล้ว ท่านก็สอนสรุปสั้นๆมาที่อนุศาสตร์ กรณียกิจสี่อกรณียกิจสี่เป็นเบื้องต้น ที่ท่านเรียกว่าอาทิพรหมจริยกาสิกขา ท่านสอนมาเบื้องต้น กรณียกิจสี่ กรณียกิจสี่
ฮัลโหลค่ะ
อกรณียกิจสี่ เที่ยวบิณฑบาตหนึ่ง เราบวชมาเราต้องบิณฑบาตอายไม่ได้นะ เมื่อก่อนนั้นหลวงพ่อนึกอายเหมือนกันเอ๊ะเราจะไปบวชได้หรือเราต้องไปอุ้มบาตรบิณฑบาตอายเขา แต่พระพุทธเจ้าเป็นหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าท่านมอบหมายให้พวกเราทำเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีท่านถือว่าโปรดสัตว์เปิดโอกาสให้ชาวบ้านเขาได้ทำบุญได้ให้ทาน บิณฑบาตหนึ่ง นุ่งห่มผ้าบังสุกุลหนึ่งมีสมัยก่อนนะ เพราะผ้ามันไม่เหลือเฟือเหมือนอย่างทุกวันนี้ แม้แต่พระพาหิยะเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยยังไม่มีผ้าจะบวชนะ ต้องไปหาเขี่ยผ้าตามกองขยะอยากเยื่อ เนี่ย ยักษ์ตนหนึ่งอ่ะมันเคยเป็นศัตรูกัน มันก็เลยไปเข้าสิงวัววัวก็เลยไปชนตาย ท่านยังไม่ได้ถือเพศนะ แต่จิตของท่านเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้ถือเพศแต่เขาก็เรียกว่าพระ นี่หาผ้ายากสมัยนั้นคือไอ้นุ่งห่มผ้าบังสุกุล ผ้าบังสุกุลคือผ้าคลุกฝุ่นผ้าเปื้อนฝุ่น แต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเพราะเรามีผ้าสำเร็จเอากี่ชุดกี่ชุดกี่ชุดสั่งได้เลยเป็นร้อยก็ได้เป็นพันก็ได้ เราสั่งได้เลยเดี๋ยวนี้ยุคสมัยทันสมัยผ้าไม่อด นุ่งห่มผ้าบังสุกุลหนึ่งอยู่โคนไม้หนึ่งฉันยาดองด้วยน้ำมุดเน่าหนึ่งนี่บวชมาแล้วท่านต้องถือ แล้วก็ อันนี้เป็นกรณียกิจเป็นกิจที่ควรทำอกรณียกิจรีบเข้าใจรีบทำความเข้าใจไม่งั้นเราจะได้รับโทษเสียก่อน ให้เว้นอกรณียกิจทั้งสี่นั้นท่านให้เว้น ลักของเขาได้ราคา5 มาศกหนึ่ง เสพเมถุนหนึ่ง อวดอุตริมนุสธรรมหนึ่ง อะไรอีกอันหนึ่งลืมแล้ว ฮะ ฆ่ามนุษย์ให้ตายหนึ่ง เนี่ยฆ่ามนุษย์ให้ตายหนึ่ง เสพเมถุนหนึ่ง ลักของเขาได้ราคา5 มาศกหนึ่ง อีกอันหนึ่งอะไร ฮะ อวดอุตริมนุสธรรม คำว่าอวดอุตริมนุสธรรมนี่หมายความว่า เราไม่มีฌานแต่อวดว่าเรามีฌาน เราไม่มีสมาธิแต่อวดว่าเรามีสมาธิ เราไม่ได้มรรคไม่ได้ผล อวดอ้างว่าเราได้มรรคได้ผล เพื่อให้เขาเลื่อมใสศรัทธา เราจะสังเกตเห็นว่าครูบาอาจารย์ทั่วๆไปท่านจะพูดเป็นกลางๆให้พวกเราได้ยินได้ฟังเท่านั้น บางคนชอบมาถามท่านจังๆท่านตอบไม่ได้ เพราะท่านมีวินัยกำกับ ถามไม่ได้ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ถึงกระนั้นก็ตามบางองค์ท่านไม่ละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ท่านก็ไปพูดพูดพูดโอ้ยคนชอบมากอ้าปากว้าว นี่คืออกรณียกิจเช่นอย่าง เสพเมถุนขาดจากความเป็นภิกษุภิกษุเรานี้ เราสำเร็จรูปมาด้วยการสวดสมมุติจากสงฆ์ ถึงแม้ว่าเราจะไป เปลือยกายเหลือแต่ เอาผ้าออกหมดเหลือแต่กายร่อนจ้อนเราก็ยังเป็นสงฆ์อยู่ เรายังเป็นสงฆ์อยู่ไม่ใช่ไปดึงผ้าดึงอะไรออกหมดแล้วกลายเป็นคฤหัสถ์ไม่ใช่ จะต้องมีการสึกอย่างเป็นกิจจลักษณะ จะต้องเปล่งวาจาด้วยตัวของตัวเราเองว่าเราขอลาสิกขามันถึงจะเป็นคฤหัสถ์ได้ เช่นอย่างพระบางองค์ท่านมีโทษเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองเขาไปจับเอาผ้าท่านออกหมดเอาให้ท่านไปนุ่งขาวห่มขาว พอเวลาท่านหมดคดีท่านไปนุ่งผ้าเหลืองอีกตามเดิมได้ท่านไม่ผิด ท่านไม่ได้ขาดจากความเป็นพระแต่ถ้าท่านเสพเมถุนเนี่ยถึงไม่ต้องออกถึงจะนุ่งผ้าอยู่ห่มผ้าอยู่อย่างนี้ท่านก็ไม่เป็นพระ ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ให้ตาย ถึงจะครองเพศเหลืองอย่างนี้แต่ท่านก็ไม่เป็นพระขาดจากความเป็นพระที่เรียกว่าปาราชิกปาราชิกเนี่ย อวดอุตริมนุสธรรม อะไรอีก มันไม่ค่อยได้คิดบ่อยมันก็เลยไม่คล่อง ขาดจากความเป็นพระ บางคนขาดจากความเป็นพระแล้วยังอยู่ ใช้ ปัจจัยทั้งสี่ของเขาใช้อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆไปโอ้เป็นเวรเป็นภัยเป็นบาปเป็นกรรมยิ่งทับถมตัวเองทวีคูณเป็นทวีคูณท่านจึงให้ระมัดระวังมาก เขาเรียกว่าปาราชิกปาราชิกเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ไม่สามารถที่จะรักษาพรหมจรรย์ของตัวเองได้ คนเราถ้าหากเราหลวมตัวเสพเมถุนปั๊บหมดสภาพแล้ว สภาพความเป็นพระหมดแล้ว มันกลายเป็นกามาสุขาริการนุโยคแล้ว มันไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทา มันเป็นกามาสุขาริการนุโยค อวดอุตริมุสธรรม โกหกอย่างยิ่งใหญ่ พุทธเจ้าท่านปราบไว้หมด ฆ่ามนุษย์ให้ตายนี่โอ้ขณะฆ่ามนุษย์ให้ตายแล้วทำไงหัวใจจะเป็นพระได้ยังไง เป็นฆาตกรที่ร้ายกาจเป็นพระไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงปรับขาดจากความเป็นพระ และขาดจากความเป็นพระอีกอย่างหนึ่งก็คือขอลาสิกขา แต่ถ้าหากไม่ผิดปาราชิกข้อใดข้อหนึ่งไม่ผิด เขาสำคัญมั่นหมายใส่ร้ายไปป้ายสีให้โทษท่านว่าท่านขาดจากความเป็นพระไปดึงผ้าดึงอะไรท่านออก ท่านยังเป็นสงฆ์อยู่ท่านยังเป็นพระอยู่ แต่ถ้าหากท่านได้กล่าวว่าสิกขังปัจจคามิข้าพเจ้าลาสิกขา ทิหิติมังทาริตะจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์อย่างนี้ท่านถึงจะขาดจากความเป็นพระ ท่านจึงให้เปล่งจังๆตัดสินใจสำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นคฤหัสถ์จริงๆถึงจะเป็นคฤหัสถ์ได้นี่ เพราะเวลาสวดโดยวิธีการที่สวดสมมุติอย่างดีเพราะฉะนั้นเราบวชเข้ามาแล้วสิ่งที่เราควรระวังที่สุดก็คือไม่ให้ต้องอาบัติปาราชิก นอกจากนั้นแล้วก็อาบัติสังฆาทิเสสก็ต้องระวังอีก สมมติเราบวชปั๊บเนี่ย9 วันเนี่ยต้องอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยไปดูมีอะไรบ้างข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ถึงข้อ13เราไปดู ถ้าหากเราต้องแล้วถึงวันสึกเราสึกไปเฉยเราทำเฉยอยู่แต่เรารู้ว่าเราต้อง บวชอีกเราต้องไปอยู่กรรมนะ ถ้าหากเราไม่ไปอยู่กรรม เรารู้โอ้สมัยเราบวชเราต้องอาบัติสังฆาทิเศษกรรมตัวนี้มันทับถมทำหากินอะไรก็หนักหน่วงเหลือเกินมันเป็นทุกข์อยู่ในหัวใจ ขึ้นชื่อว่าอาบัติขึ้นชื่อว่าอาบัติก็คือบาปแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัว อาบัติคือความชั่วหยาบ คือบาปกรรมแต่ละตัวแต่ละตัวท่านจะให้เรามาระวังเพราะฉะนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีกุลบุตรบวชเข้าไปแล้วไปศึกษาโอ้ยจบศึกษาเรื่องศีลไปหาอาจารย์ วินัยธรพูดในเรื่องวินัยอย่างนั้นโอ้เต็มไปหมดจำไม่หวั่นไม่ไหว ไปหาอาจารย์ธรรมกถึกเทศน้ำไหลไฟดับอย่างนั้นทำงั้นทำงั้น โอ้ไม่ไหวรับไม่ไหวส่งไม่ไหวขอสึกขอสึกไปหาพระพุทธเจ้า เธอไม่ต้องเอามากมายมากมายถึงขนาดนั้นเธอเอาอย่างเดียวได้ไหมเอาใจของเธอดูใจของเธออย่างเดียว เพราะฉะนั้นการตั้งใจปฏิบัติจึงถูกต้องที่สุด การตั้งใจภาวนาอย่างเดียวพุทโธ พุทโธพุทโธในเมื่อเราสำรวมมาที่พุทโธตัวเดียวนี้ตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่จะไปแสดงกิริยาเพื่อความผิดศีลผิดธรรมผิดอะไรต่ออะไรตามมาเราสำรวมตัวนี้อยู่แล้วมันก็อยู่มันก็อยู่ มันก็อยู่ เรายิ่งเราคอยจับกิเลสด้วยแล้วเหมือนกับ ท่านอุปมาเนี่ย สามเณรที่สอนพระโพธิลัตนั่น นะมีเหี้ยอยู่ในจอมปลวกจะจับได้ยังไงเณรก็เลยสอนพระโพธิลัตโพธิลัตนี่เป็นคณาจารย์ที่ยิ่งใหญ่มาก ไปให้ใครขอใครเป็นอาจารย์ก็ไม่มีใครรับตั้งแต่หัวหน้าไปจนถึงสามเณรเนี่ย นะแต่เป็นสามเณรพระอรหันต์นะสามเณรอรหันต์ เอ๊ะทำไมผมจะสอนท่านได้ท่านเป็นคณาจารย์ที่ใหญ่ถึงขนาดนี้ พระก็เลยเอาเสียหน่อยเอาเณรเอาซะหน่อยเถอะเณร เมตตาซะหน่อยสอนเพิ่นซะหน่อยเณรก็ลองใจหมดทุกอย่างให้ลงใจให้ลงไปในน้ำตุ้มตุ้มตุ้มเดี๋ยวจะเปียกขึ้นมา ไปเอาอันนั้นในกอไผ่มาโอ้เดี๋ยวมันเกาะผ้าเกาะอะไร ดึงออกมาล่อใจลองใจเพื่อลดทิฏฐิลดมานะพอรู้ว่าทิฏฐิมานะลดลงแล้วจึงสอน ว่าเอาให้ มีรูหกรูมีเหี้ยอยู่ในจอมปลวกมีรูหกรูต้องการจะจับเหี้ยตัวนี้เราต้องอุดห้ารูเอาไว้ แล้วก็จ้องอยู่กับรูเดียว เราดูอันนี้เป็นอุปมาเราบวชระยะสั้นเราพยายามรักษาตัวนี้ พยายามจ้องอยู่กับรูเดียวที่ใจของเราค่อยดูตัณหามันโผล่ขึ้นมาปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บผู้ที่เฝ้ากำกับดูแลรูอันนี้คือตัวสติตัวสัมปชัญญะ พอมันโผล่ขึ้นมาปั๊บมันรู้ มันเกิดอยู่ที่เดียวมันก็จะดับอยู่ที่เดียวโผล่ขึ้นมาปั๊บมันก็ดับในเมื่อเราระวังอยู่มันไม่เกิด เราสังเกตดูกันแล้วกันเวลามันจะเกิดมันเผลอๆเคลิ้มๆปุ๊บมาเลย ปุ๊บปั๊บด้วยเหตุที่เราระวังไว้ปั๊บทันแน่ บางทีปั๊บปั๊บปั๊บไป 2-3 ขณะไปแล้วเรายังทันอยู่ก็นับว่าดี บางคนไปเตลิดเปิดเปิงไปถึงทวีปไหนก็ยังไม่รู้ไม่ทันมันทันปั๊บมันดับ ทันปั๊บมันดับ บางทีมันนูนนูนนูนไม่จะโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่กล้านูนมา พอเราเริ่มเคลิ้มเคลิ้มมันโผล่ปั๊บปั๊บปั๊บด้วยเหตุที่เราระวังดับ ท่านให้ฝึกซ้อมอยู่แค่นี้ตรงนี้ จับเหี้ยได้ทั้งหมดเหี้ยมีอยู่เท่าไหร่กิเลสตัณหาอาสวะอยู่ในหัวใจของเราทั้งหมดเท่าไหร่มันโผล่มาช่องเดียวตรงนี้จับได้หมดเหมือนกับเหี้ยอยู่ในจอมปลวกจับได้หมด ด้วยเหตุที่เราบวชระยะสั้นเราไปเรียนหมด 84,000 พระธรรมมาขันไม่หวั่นไม่ไหวหรอก เราเอาพุทโธ ตัวเดียวเนี่ย กับ สัมมาสติ ตามหลักมหาสติปัฏฐานเนี่ยยืนเดินนั่งนอนมีสติกำกับอิริยาบถ หรือจับอะไรก็จับยาก เราเอาอันนี้แหละง่ายที่สุดพุทโธพุทโธพุทโธเดินยืนเดินนั่งนอนกับพุทโธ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  ด้วยเหตุที่เราเอาจิตของเรามาทำงานตัณหามันไม่แสดง แต่ถ้าหลวมหลวมเผลอเผลอมันแทรกเข้ามามันสวมรอยเอาไปใช้เลย แม้แต่เรากำหนดจดจ่อรูปที่เป็นรูปเฉยๆนี่แหละเราดูไปถ้าตัณหามันแทรกเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นรูปเป็นแสดงบทบาทต่อหน้าต่อตาเราทั้งที่รูปเฉยรูปตายเนี่ยรูปนิ่งเนี่ย เราดูมันร้ายกาจขนาดนั้นพยายาม ดูที่นี่จะเห็น เราจะเห็นยัวเยี้ยแย่ เหี้ยเต็มไปหมดเลยนี่ เอาแค่นั้นนะมีเวลาน้อยเรามีเวลา
ค่ะสาธุค่ะ กราบขอโอกาสหลวงปู่นะเจ้าค่ะ ขอถวายเครื่องไทยธรรมขอตัว